สำหรับขั้นตอนในการทำสารเร่งรากจากกะปินะครับสิ่งแรกที่เราจะใส่ก็คือกะปิครึ่งช้อนหรือ 1 ช้อนชา ซึ่งตัวกะปิเองจะมีส่วนประกอบที่เป็นกรดอะมิโนและก็ไคโตซานกระตุ้นให้พืชเนี่ยสามารถที่จะนำธาตุอาหารต่างๆไปใช้ได้ดีขึ้นช่วยให้พืชงอกรากได้ดีขึ้นทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีหลังจากที่เราใส่กะปิลงไปเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผงชูรสนะครับซึ่งเราจะใช้ในปริมาณครึ่งช้อนตัวผงชูรสเนี่ยจะมีส่วนประกอบของธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนแล้วก็จะมีส่วนประกอบของกรดอะมิโนช่วยเร่งในการงอกของรากของพืชได้จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝาในตัวเครื่องดื่มชูกำลังจะมีสารอาหารที่สำคัญอยู่2ชนิดนะครับก็คือวิตามิน B1 แล้วก็น้ำตาลซูโครสหลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้ช้อนคนให้ส่วนประกอบทุกอย่างเข้ากันให้ดีก่อนสำหรับวิตามิน B แล้วจะช่วยกระตุ้นให้พืชสามารถนำธาตุอาหารไปใช้งานได้ดีขึ้นส่วนน้ำตาลซูโครสก็สามารถที่จะช่วยกระตุ้นให้พืชเนี่ยงอกรากได้ดีขึ้นและยังมีเกลือแร่ที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยซึ่งรูปแบบการนำไปใช้งานนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการชำกิ่งการตอนกิ่งการแช่เมล็ดพันธุ์ก่อนที่จะเพาะหรือเราสามารถที่จะใช้ในการแช่ต้นกล้าเพื่อที่จะย้ายปลูกใหม่